วันนี้เราจะมาทำแกงส้มกันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตะไคร้หอมแดง แล้วก็ข่าเอาแค่แว่นเดียวพอนะคะ ใครอยากจะใส่พริกก็ใส่ เราตำเครื่องแกงก่อน นะคะ ถ้าใครไม่ใส่พริก เดี๋ยวเราจะได้สีแดงมาจากมะเขือเทศทุกคน ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่เม็ดขนุนลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือดำเพื่อความเค็มนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวจากมะขามเปียกค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไป แล้วก็ทำให้มันรสชาติตามที่เราพอใจนะคะ เนทใช้ผักเป็นมะละกอดิบบรอกโคลี แล้วก็ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาว แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ใครมีผักชนิดไหนใส่ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบผักรวมนะทุกคน แล้วก็รอให้เดือด ใครอยากทานกรอบก็พอแค่นี้ แต่ใครถ้าอยากทานให้มันนิ่มหน่อยก็ ต้มนานๆได้นะคะ จะกินเปล่าๆหรือจะกินกับข้าวกล้องจะมีไข่ก็ตามบริบทร่างกายได้เลยนะคะ